ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเดินเล่นที่ตลาดปลาบางแสนกันนะคะ มาดูว่ามีร้านอะไรขายบ้าง น้ำส้มจากลูก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียว กินวันละ 200 กิโลนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดปลาบางแสน feel ญี่ปุ่นยี่ใจ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเดินเล่นที่ตลาดปลาบางแสนกันนะคะ มาดูว่ามีร้านอะไรขายบ้าง ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยนะ อยากกินน้ำปั่น ก็เดี๋ยวลองเดิน ชม รอบๆแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกันแถวๆนี้ก่อน นี่บรรยากาศน่ารักมาก ค่ะ งั้นเดี๋ยวไปกันค่ะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะลองน้ำส้ม น้ำส้มที่เป็นลูกๆ นี่ ปั่นเนื้อเข้าไปอย่างนี้เลย น้ำส้มจากลูก ทำไมมันหวานวะ หวานอะ เหมือนใส่น้ำตาลเลย ตอนนี้เรากินน้ำไปน้ำส้มไปลูกนึง แล้วก็เดิน เล่นถ่ายรูป มีมุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะ เดี๋ยวไปดูกันในก็ร้านอาหารอ่ะ ก็เยอะมาก มีให้เลือกเยอะมาก ก็มาเลือกกันได้นะคะ ที่นี่ตลาดปลาบางแสน นี่ มีที่ให้นั่งแบบเยอะแบบเนี้ยเยอะเลยนะ ที่ให้นั่งแบบเนี้ย สามารถมานั่งกันได้อันนี้เรามาวันอาทิตย์นะคะ ก็คนเยอะอยู่นะ แต่ไม่ถึงกับแบบ ไม่มีที่นั่งเลยอะเพราะว่าที่นั่งเขามีให้เยอะมาก ก็มาเดินมาเที่ยวกันได้นะคะ ตลาดปลาบางแสน แต่ถ้าเกิดว่ามีใครเคยมาแล้วก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ว่าแนะนำร้านได้ว่าร้านไหนอร่อยบ้างเอ่ย โอเคค่ะ wanpapai ก็ ขอจบตลาดปลาบางแสนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อที่ไหนไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวเขียวไหมมาถึงเราก็มาเจอสัตว์ที่เราเจอประจำเลยนะดูนี่ดูไอ้ลิง สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ ก็จะเสียค่าเข้าคนละ200 บาท แล้วก็ถ้ามีรถยนต์เข้ามาก็เสียค่ารถ80ใช่ปะก็โซนทั้งหมดจะมี2โซนนะคะเดี๋ยวขอดูไอ้นั่นหน่อย นี่มีโซนอุ้ยมันใหญ่มากเลยอะเราจะเดินกันครบเหรอ หรือว่าเราจะเช่ารถไหมเดินดูก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะพามาเดินดูสัตว์ ต่างๆอุ้ยนี้ ชะนีเหรอแก น้องชะนีกำลังห้อยโหนอยู่นะ ดูจากในกล้องเห็นอะไรก้อนดำๆ อุ้ยแกนั่นนกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปโซนเพนกวิน เขาไปยืนรอรอบ4 โมงเปล่าเดินไปรอเพนกวินกันค่ะน้องเพนกวินกำลังออกมาฉัน
ตัวนะครับได้ชมแน่นอนนะตอนนี้3:30นะครับเพนกวินเราจะไปถึงอยู่ที่ประมาณ6 โมงเย็นพอดีนะครับ สบายใจได้นะครับ จะเดินทีละตัวทีละตัวนะฮะจนครบ61ตัวนั่นเองนะฮะ แต่ว่าจริงไหมไม่จริงนะฮะ รอบนี้จะเดินเป็นรอบที่น้องเพนกวินเดินช้าที่สุดนะครับ จนกว่าทุกตัวนะครับทั้งหมด61ตัวด้วยกันนะครับ แต่อาจจะออกมาไม่ครบบ้างนะครับบางตัวก็ขี้เกียจนะครับไม่อยากออกมาก็มีนะฮะ นะยังไงอยากป้อนอาหารที่เราสนใจเชิญได้เลยนะครับ ขยับเข้ามาด้านในครับขยับเข้ามาด้านในครับครับ ช่วงเวลาที่เราป้อนอาหารเพนกวินสิ่งสำคัญคือเราจะไม่จับเพนกวินนะครับ เพราะว่าเราป้อนอาหารอยู่นะครับเราอย่าลืมว่าเราป้อนอาหารอยู่ถ้าเราเอื้อมมือลงไปจับเพนกวินนะครับเดี๋ยวเพนกวินจะคิดว่าวันนี้ มีเมนูใหม่นะ
จำนวนประชากรคน และเพนกวิน น้องน่ารักมาก ไปแล้ว โดนไล่ นี่แช่อยู่ในน้ำ อุ้ยน่ารักมาก ดูไอ้สองตัวนั้นนะ มันกำลังตึงใจกันอยู่ ส่วนตัวข้างบนนู้นก็กินอย่างสบายใจ อุ้ยอุ้ยมันสู้กันแล้ว มันไล่เว้ย มันไล่ที่ <laughs> เออ เหมือนมันไม่ยอมให้อีกตัวหนึ่งลงมาเลยนะ เราเล่น แกสอนพี่คนนั้นก่อน มันเบื่อเหรอวะมันอิ่มแล้วอะ
แล้วถามว่าทีนี้จะไปดูอะไรต่อ
ดูคุณแฟดไง
คุณแฟดคือ
แฟดแปลว่าอะไร
เร็วมาก
ใช่ แต่ตรงกันข้าม อะไรวะ สล็อต เออ
นี่เหรอ นี่ไงคุณแฟด
อันนี้คือคุณแฟดนะคะ แฟด ชื่อแฟดที่แปลว่าเร็ว แต่ว่าจริงๆแล้วว่าช้ามาก
เหรอนี่เร็วแล้วเหรอ slow slow
กินแบบ
เออ เป็นแบบว่า
นอนกินเหรอ
ใช่นอนกิน เหมือนคุณนายอะนั่งกินนอนกิน พี่เขาบอกว่าเอามาเพิ่มอีก2ตัวนะกำลังทำบ้านให้มันอยากให้ดู นี่ บ้านเพื่อนคุณแฟด
เขามาดูฮิปโปกันแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฮิปโปกันฮิปโปมีน้องใหม่มา ฮิปโป แม่ชื่อแม่มะลิ มีน้องใหม่มาชื่อน้องหมูเด้ง <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องหมูเด้งนะว่าเด้งจริงเปล่า น้องหมูเด้ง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 แต่ดูในเพจ Facebook เขาบอกว่า จะพาน้องหมูเด้งออกมาตอน4 โมง ไม่รู้จะได้เห็นเปล่า นี่
เป็นเรื่องฮิปโปอ่ะ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
มั่วพี่ค่ะ มั่วเชื่อ
จริงอยู่เรียนมา
มั่วตีหัวลูกนี่ก็ไม่ออก
น้องหมูตุ๋น และแล้วเราก็เจอน้องหมูเด้งนะคะมาดูกัน
จำไม่ได้ละ
ไปทางไหน
มาหาหมูหวาน
อ่ะหมูเด้งแล้วนี่ ต้องถ่ายตรงนี้แหละ น้องหมูเด้งต้อนรับแขกตั้งแต่เช้า แขกบ้านแขกเมือง น้องหมูเด้งก็เลยสลบ เห็นไหมทุกคนก้อนตรงเนี้ย เนี่ยน้องหมูเด้งนะ <laughs> กล้องมันอาจจะซูมไม่ได้นะ แต่ตรงเนี้ยคือน้องหมูเด้ง อันนี้คือ
กล้องซูมได้
น้องหมูเด้งและพี่เลี้ยง ได้สุดแล้ว
สุดแล้ว
หลับหรือตาย <laughs> เดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรคะ โซนทุ่งหญ้าสะวันนา
แอฟริกานะครับโซน มาดากัสการ์
นี่ อุ้ย นกกระจอกเทศ
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
นกกระจอกเทศยักษ์ อุ้ย อันนั้นมันอะไรนะแก
เลี้ยงผ่า อิมพาล่าใช่ไหมน่าจะใช่
<laughs> ไม่รู้
โอ้ยีราฟ
อยู่รวมกันเลยอ่ะ
เป็นทุ่งหญ้าเลยอย่างนี้
นี่ กว้างขวาง
ไปข้างหลัง
ลูกมัน
เออ
ตัวสีเทา ฟลามิงโก้นะทุกคนอันเนี้ย ใส่ถ่านประมาณตัวละ2ก้อน
โอ้ยไม่ใกล้ลูกใกล้
เรียกมันเหรอ เรียกยังไง <laughs> เฮ้ยแล้วมันเดินมาด้วยอ่ะ
มันจะกินอะไรอ่ะปลาเหรอ
ตัวใหญ่มากคนดู กินหญ้าทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้ กินหญ้าแค่กินหญ้านะตัวใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ พี่เขาบอกว่ากินหญ้านี้วันละ200โล พี่นี่เขาเรียกหญ้าหวานปะ โอ้พี่เขาให้ กินวันละ200กิโลนะคะ เลี้ยงง่ายๆแค่กินหญ้าวันละ200โล อ๋อมีหญ้าแห้งด้วย อ๋อมี ฟางใช่ไหม เป็นหญ้าอ๋ออันนี้พี่เขาบอกอันนี้ด้วย นี่ วันเดียว <laughs> หมด กินวันเดียวหมด ใครอยากจะเลี้ยงแรดก็ <laughs> แค่กินวันละ200 โลเองนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูอะไรหูบหมีอ่ะ
ตรงนู้น
อุ้ยไอตรงนั้นที่มันมีลีเมอร์หางแหวนปะ
ใช่
เดี๋ยวพาไปดูลีเมอร์หางแหวนเป็นเกาะเลยนะ เกาะของตัวลีเมอร์นะ
นี่ริม
<laughs> ดูลีเมอร์ ลีเมอร์เฝ้าถังขยะ ไม่ใช่นะไม่ลิง ประจำจุดที่นั่งแพแล้วก็ลูดลูดลูดข้ามไปปะ
ไม่รู้เลย
เนี่ยเขามีเวลานี่ไง มีเวลาบอกนะทุกคน
หมดเวลาไปแล้ว
อาจจะไม่ได้ข้าม อาจจะดู ได้แค่ ฝั่งนี้ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้น
มันอยู่ที่เกาะ
นี่ไงแพที่เขาแบบว่า
ต้องดึง
ดึง แล้วข้ามไปเกาะลีเมอร์ได้ แต่ว่าเรามาช้านะ
เราไปอยู่บนศาลานั้นน่าจะเห็นเกาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนไปดูตรงศาลากัน ค่าบัตรเท่าไหร่คะ
กลัวโดนจ่ายค่าบัตรแน่
ครับ เจ้าหน้าที่กินถั่วอยู่ <laughs> เฮ้ย มันไม่ขโมยหรอก มันเป็นลิงใจดี <laughs> โอ้ย นางอยู่บนต้น
มีตัวเงินตัวทองด้วย
ถ้าใครไม่เห็นนะ สังเกตหาง เพราะหางอะเด่นสุด
เฮ้ย
หางอะเด่นสุด <laughs> น่ารักอะ
เต็มเลย เกาะกันเต็มเลย ดูมันก่อนเต็มเลยฉันไม่เห็นนะฉันเนี่ยดูแต่ข้างล่างอยู่
เดินมาแล้วไม่เห็นเหรอ
นะดู ตัวไอ้กัวหน้าไก่ตัวในตัวทองมันแย่งไอ้นี่กิน
เย้ ตอนนี้เราก็ เดิน เขาเรียกโซนอะไรนะที่เราไปอะโซนหนึ่งจนครบแล้วนะคะ
ส่วนหนึ่ง
เราก็ สามารถไปโซน2ได้โดยการที่เราขับรถ ส่วนตัวขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่าเนี้ยเราใช้เดินเอานะ เพราะว่าเราจะได้ดูสัตว์ได้ครบทุกอัน เพราะว่าขี้เกียจจอดรถอะเพราะว่าเช่ารถกอล์ฟได้ เช่ารถไฟฟ้าได้นะคะ ที่นี่ถ้าใครจะมาก็ สามารถติดต่อขอเช่าได้นะคะ แต่ตอนนี้เราใช้เดินเอาครบแล้ว เจอลิงอีลิงบ่อยมาก ลิงนี่แบบ ลิงคือแบบเจ้าถิ่นประจำสวนสัตว์ที่นี่ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ สนุกมากได้ดูสัตว์ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเคยมาแล้ว เราก็จะตื่นเต้นทุกครั้งที่มาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันได้เจอสัตว์ที่เราแบบว่า ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆอ่ะ เยอะเลยนะ ถ้าใครมาก็ มากันได้นะคะ แต่ถ้าใครเคยมาแล้วก็มาใหม่ได้นะ มันสนุกจริงๆ แพนกวินน่ารักมากเลยเนาะ ตอนที่มันเดินต่อแถวกันอะ แล้วก็ที่อยากมาดูก็คือน้องหมูเด้งนะ เป็นฮิปโปโปที่เกิดใหม่ตัวเล็กนิดเดียวเองอะ ตอนเป็นลูกมันตัวเล็กนะ แต่ตอนมันโตมันตัวใหญ่เต็มที่มันใหญ่มาก ก็ใครจะมาก็มากันได้นะคะ กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่าบัตร200เองอะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เราต้องไปอีกโซนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขับรถไป แต่ว่าเดี๋ยวขอดูเวลาก่อน ก็ถ้าใครจะมาก็มากันนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตาม wanpapai ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าใครมีคอมเมนต์ที่ไหนแนะนำใน Chonburi ที่ไปเที่ยวอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย